หนังสือแนะนำนะฮะ Thinking Fast and Slow เนื้อหานี่คือแบบดีมากระดับเทพคนเขียนได้รางวัลโนเบล เห็นทั้งหมดนี้ไม่ได้จะกินคนเดียวนะฮะนี่สั่งมาเผื่อน้องๆด้วยนะฮะที่กลับมาอ้วนขนาดนี้ตอนนี้ก็เพราะเรื่องไม่ยอมรักษาสมดุลให้ดีด้วยนะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าเรื่องกินเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งใน part สำคัญอยู่แล้วนะครับในการ ควบคุมน้ำหนักควบคุม อาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่กว่าออกกำลังกายนะ เป็นคนที่เคยลองทำอะไรมาหลายอย่างเนาะแต่ก่อนทำ IF แบบหนักๆเลยก็เคยทำนะฮะกินแบบอาหารคลีนมากๆอะไรเงี้ยจนในที่สุดเราก็จะพยายามหาจุดสมดุลนะคือบางอย่างที่มัน strict เกินไปมันจะโยโย่ที่กลับมาอ้วนขนาดนี้ตอนนี้ก็เพราะเรื่องไม่ยอมรักษาสมดุลให้ดีด้วยนะครับวันนี้วันศุกร์แล้วนะฮะน้ำหนักก็ยังลดลงไปนิดหน่อยอาทิตย์นี้นะฮะลดไปกิโลนึงตอนนี้เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการกินจริงๆการกินนี่มันเป็นอะไรที่ผูกกับจิตวิทยาของเราเยอะมากความรู้สึกอารมณ์ต่างๆเยอะมากพอเริ่มเข้าใจตัวเองเนี่ยเราจะหาสมดุลของการกินได้ครับตอนนี้ก็เลยดีไซน์รูปแบบการกินใหม่ที่1ไม่โหดจนเกินไปนะครับ2ก็คือรองรับกับชีวิตประจำวันของเราจริงๆแต่ก่อนนะ IF แบบ strict มากเนี่ยทำให้บางทีเนี่ยไม่สามารถออกไปกินข้าวตอนเย็นได้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็รู้สึกว่าขาดแบบ moment บางอย่างที่เราอยากมีไปเหมือนกันพอพูดถึงเรื่องอาหารเนี่ยก็ต้องพูดถึงโปรเจกต์อันนึงที่ผมทำอยู่นะชื่อ Tastes นะฮะ Tastes ที่เป็น Cloud Kitchen นะฮะแล้วก็มีร้านมารวมกันเต็มเลยนะฮะตอนแรกเนี่ยมี15ร้านเนี่ยกำลังจะเพิ่มเป็นประมาณ20นะฮะจริงๆต้องบอกว่าต่างประเทศก็มีมานานแล้วนะครับก็คือมันเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการไป pick up delivery หลายๆร้านพร้อมๆกันนะครับตอนนี้ไซต์แรกเราอยู่ที่สาทรนะฮะเดี๋ยวตอนนี้กำลังทำไซต์ที่2อยู่ซึ่งอยู่ที่พระราม9นะครับเป็น drive thru ด้วยเป็น cloud kitchen ด้วยนะฮะ คอนเซ็ปต์ของ drive thru ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าพอได้มาศึกษาก็เห็นว่าจริงๆมันมีเรื่องที่ยากเหมือนกันนะครับในแง่ของการควบคุมจังหวะของรถยนต์ในแง่ของการความเร็วของออเดอร์ต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยมันจะต้องทำให้พอดีกันมากโดยเฉพาะยิ่งถ้าเรามีเมนูค่อนข้างหลากหลายเนี่ยนะครับถ้าหากว่าลูกค้าต้องรอหนึ่งเมนูแล้วมันนานเนี่ยอันนี้มันก็จะทำให้ระบบ drive thru เนี่ยมันรวนไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการทำ drive thru เนี่ยมันเป็นเรื่องของการ optimize ทรัพยากรหลายอย่างนะครับก็สนุกดีที่ได้ลองคิดว่าจะต้องแก้ปัญหาต่างๆยังไงมื้อเที่ยงวันนี้นะครับผมจะสั่งอาหารจาก Tastes ก็เป็นอาหารทั่วไปนี่แหละแต่ว่าจะเลือกอันที่มันแคลอรี่ต่ำหน่อยนะครับวันนี้จะลองให้ดูว่าอาหารที่ผมเลือกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราไปบ้านมิชชั่นกันครับ ครับ
ทานให้อร่อยนะครับคุณลูกค้าขอให้เป็นสุขนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รบกวนให้เราด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ เห็นทั้งหมดนี้ไม่ได้จะกินคนเดียวนะฮะนี่สั่งมาเผื่อน้องๆด้วยนะฮะแต่ว่าอยากจะแนะนำหน่อยว่ามีอาหารอะไรบ้างจริงๆสถานการณ์แบบนี้เราจะเจอบ่อยว่าถ้าเกิดเราอยากจะควบคุมน้ำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไปกินกับเพื่อนเยอะๆนะครับหรือว่าในที่ที่ไหนที่แบบอาจจะมีอาหารที่ไม่ได้แบบดูหน้าตาจะผอมมากมันก็เรามีวิธีการเลือกอาหารได้นะครับแต่ว่าวันนี้พามาให้ดูหมดเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เริ่มต้นจากอันนี้เลยนะฮะนี่ก็ดูหน้าตาแบบคลีนมากนะครับนี่คือสลัดอกไก่นะฮะ อันนี้เป็นข้าวขาหมูแบบไม่มีหนัง ข้าวต้ม อันนี้คือหมี่เต๋อจริงๆนี่เป็นจานโปรดผมเวลาผมสั่งมาทานเนี่ยก็ถ้าช่วงไหนอยากควบคุมน้ำหนักก็ไม่เอาเส้นหมี่เต๋อนี่เป็นร้านที่เด็กกรุงเทพคริสเตียนรู้จักทุกคนนะครับหมูปิ้งนะครับลูกชิ้นนะฮะนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งขลุกขลิกนี่ก็อร่อยมากรสชาติแบบกลมกล่อมมากนะครับ หนึ่งในเมนูขายดีที่สุดเป็นข้าวหมูหวานคั่วนะครับเป็นแบบว่ารสชาติมันจะแบบกรอบๆหน่อยนะครับสปาเกตตี้นะครับสองจานนี้เป็นอาหารคลีนนะฮะก็ดูหน้าตาก็จะดูคลีนแล้วก็แต่ว่ารสชาติดีนะฮะอาหารคลีนไม่จำเป็นต้องรสชาติไม่ดีเสมอไปนะอาหารคลีนหลายร้านก็อร่อยนะครับสุกี้แห้งนะครับยำก็เป็นของอย่างที่ work เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตระกูลซาลาเปาขนมจีบอันนี้เป็นของที่แบบตั้งแต่ทำมาเป็นอีกร้านนึงที่รู้สึกว่ารสชาติแปลกดีคือข้าวเหนียวผัดนะฮะเป็นร้านที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ texture มันจะทำให้ความรู้สึกเวลากินนี่แตกต่างจากอาหารข้าวผัดปกติเยอะมากอันนี้ข้าวมันไก่นะฮะนี่เป็นแบบซุปเปอร์พิเศษทุกอย่างมีไก่3อย่างมีไก่ทอดไก่ธรรมดาแล้วก็ไก่ย่างอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะฮะ นี่คือชานมไข่มุกบราวนี่นะครับคุกกี้นี่อร่อยมากแล้วก็เค้กนูเทลล่านะครับอันนี้คือ Meat Fresh นี่คือน้ำแข็งใสจากไต้หวันนะฮะหลายคนอาจจะรู้จักนะครับแล้วก็นี่เป็นไอติมนะฮะมีหลายรสมากนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแรปกอนนะครับเป็นอาหารกึ่งเม็กซิกันแต่ว่ารสชาติทานง่ายมีหลากหลายมากนี่เอามาร้านละ1เมนูเท่านั้นจริงๆแล้วมีเมนูอีกเต็มไปหมดเลยนะครับแน่นอนว่ากินหมดนี้ไม่ได้นะฮะแต่ว่าสั่งมาแบ่งๆกันแล้วก็ไอเดียหนึ่งของ Taste ก็คืออันนี้แหละเวลาเราอยากจะมาทานข้าวกับเพื่อนหรือจริงๆแล้วเราบางทีเรากินคนเดียวเนี่ยเราก็ไม่อยากจะกินอาหารประเภทเดียวเราจะกินอาหารฝรั่งอาหารจีนอาหารอะไรอย่างเงี้ยผสมผสมกันขนมด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่าเราไม่อยากสั่งหลายรอบเวลาเราสั่ง delivery ก็เลยสั่งทีเดียวก็ได้ครบหมดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ไอติม 0% fat เป็นเทอร์เบตครับกินได้จริงๆหลักการหนึ่งในการแบบควบคุมน้ำหนักคือแบบอย่าฝืนมากต้องแบบยอมให้ตัวเองกินอะไรอร่อยอร่อยบ้างไม่งั้นจะทำได้ไม่นาน เวลาทำธุรกิจอาหารนะครับ nature มันก็จะไม่เหมือนธุรกิจอย่างอื่น การชิมกระบวนการอะไรพวกนี้สำคัญนะฮะเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยผมมีประชุมกับทีม Taste เราตามไปชมกันว่ากระบวนการการทำงานเป็นยังไงครับ ต้องบอกว่าเหตุการณ์ระหว่างจีนกับสหรัฐนี่มีหลายมิติมากเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้เลือกตั้งมากแล้วนะฮะแล้วก็ทรัมป์ก็ยังติดโควิดต่างหากนะครับ อันนี้เพิ่งคุยกับดร.อาร์มตั้งนิรันดรเสร็จนะฮะดร.อาร์มนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจีนกับสหรัฐนะฮะแกเขียนหนังสือมาหลายเล่มเป็นคนที่คุยสนุกมากเขียนหนังสือก็สนุกนะครับคือดร.อาร์มเนี่ยไปเรียนมาทั้งที่จีนด้วยแล้วก็เรียนทั้งที่สหรัฐด้วยแล้วก็เห็นภาพของทั้งสองฝั่งอย่างชัดเจนนะฮะแล้วช่วงนี้เนี่ยมันความขัดแย้งมันสูงมากแล้วก็ใกล้เลือกตั้งสหรัฐแล้วด้วยเนี่ยดร.อาร์มมาเล่าให้เราฟังเราจะเห็นภาพใหญ่ภาพกว้างว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ใครที่ชอบอ่านหนังสือระหว่างเนี่ยการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยดร.อาร์มเป็นหนึ่งในคนที่เขียนสนุกมากที่สุดแล้วก็ไม่น่าเบื่อเลยเป็นหนังสือการเมืองที่สนุกมากๆนะครับอยากให้ไปหาอ่านกันดูนี่ตอนนี้แกออกเล่มที่3มาแล้วนะครับสัปดาห์นี้คืองานสัปดาห์หนังสือนะครับก็ยังไม่ได้ไปช้อปปิ้งด้วยตัวเองนี่ฝากคนซื้อบอกว่าขอหนังสือใหม่ของวีเลิร์นทั้งหมดไม่รู้ว่ามีเยอะขนาดนี้ <laughs> ตอนนึกว่ามี 3-4 เล่มนะนี่คือปกใหม่ทั้งหมดนะครับก็บางเล่มไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวก็มาดูว่าอ่านแล้วจะเป็นยังไงแต่ว่าดูปกแล้วน่าหลายเล่มน่าสนใจเล่มนี้จริงๆเคยอ่านภาษาอังกฤษแล้วหนังสือแนะนำนะฮะ Thinking Fast and Slow อาจจะไม่ได้เป็นหนังสือที่สนุกมากนักในเชิงการอ่านมันอ่านยากนิดนึงแต่ว่าเนื้อหานี่คือแบบดีมากระดับเทพคนเขียนได้รางวัลโนเบลนะครับก็หนานิดนึงจะใช้พลังใจเยอะหน่อยนะฮะ ก็ พอแล้วครับปีนี้ <laughs> ปีนี้พอแล้วแค่นี้ก่อนพอแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวปีหน้ารอบหน้าค่อยว่ากันใหม่งานสัปดาห์หนังสือครับ สวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับ
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับเป็นเกียรติมากๆที่ได้คุยกับคุณสุทธิชัยตอนนี้เนี่ยเราเหลือ
ขอบคุณครับผมตามรายการมาตลอดมา
ครับผม
ขอบคุณผมยังรออยู่ว่าเมื่อไหร่
ขอบพระคุณครับ
ผมจะมีโอกาสได้มาร่วมรายการเนี่ย <laughs> ขอบคุณรวิทย์
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
วันนี้อยากจะมาคุยเรื่องของ อาหาร กับช่วงเวลาของการทำ Back on Track คือต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ทดลองอะไรมาหลายอย่างนะฮะแล้วก็ทำแบบโหดๆอ่ะก็คือ กินแต่อกไก่บ้างอดอาหารอะไรคือลองมาหลายอย่างแล้วเราพบว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามที่มันไม่ sustainable อ่ะคือมันไม่สามารถทำได้นานเนี่ยในที่สุดเนี่ยเราก็จะกลับมาโยโย่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่มีความสุขด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยผมจึงออกแบบกระบวนการในการทานอาหารที่ผมเชื่อว่าผมสามารถทำไปได้ตลอดไปเลยนะครับก่อนจะเข้าถึงกระบวนการเรื่องของอาหารเนี่ยอยากจะชวนคุยเรื่องของ IF นะหรือว่า intermittent fasting ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมเองก็ลองทำ IF มาหลากหลายรูปแบบก่อนอื่นเนี่ยต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า IF นี่ไม่ได้เหมาะทุกคนนะฮะแล้วก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนทำด้วยนะครับแต่ว่าหากใครอยากอ่าน paper ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทำแล้วมันดียังไงนะครับผมแนะนำ paper ของ New England Journal of Medicine นะฮะ New England Journal of Medicine เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในวารสารทางการแพทย์ที่มีการอ้างอิงสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าความน่าเชื่อถือสูงแหละนะดังนั้นเขาก็จะอธิบายถึงข้อดียังไงอะไรต่างๆข้อเสียต่างๆนะครับแล้วก็ IF เนี่ยจริงๆไม่ได้ทำเพื่อลดน้ำหนักแต่เพียงอย่างเดียวนะครับคือมันมีจุดประสงค์หลายอย่างบางคนทำเพื่อลดน้ำหนักก็มีบางคนทำเพื่อต้องการจะทำงานให้ประสิทธิภาพดีก็มีนะครับขอ refer ถึงนิดนึงแล้วกันนะคนที่แนะนำให้ผมรู้จักกับ IF เนี่ยก็คือพี่หมูอูบีนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่หมูก็บอกว่าจะทำเพราะว่าต้องทำเป็น brain hacking คือเขาต้องการสมองแบบพลังเขาใช้คำว่า super saiyan นะซึ่งมันก็ช่วยสำหรับผมก็ช่วยนะครับแต่ว่า IF บางทีก็ลำบากกับการดำเนินชีวิตเหมือนกันต้องพูดตามตรงเพราะบางทีเนี่ยเราต้องออกไปข้างนอกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ผมเลยปรับกระบวนการการทำ IF เรียกว่าเป็นวันธรรมดาแล้วกันที่ไม่ได้ไปไหนเนี่ยให้ความโหดน้อยลงเพื่อที่จะสามารถอย่างที่บอกก็คือทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับบางทีทานข้าวเช้าสัก8โมงนะครับแล้วก็ทานมื้อสุดท้ายตอนสัก 3-4 โมงนะฮะก็ทาน3มื้อปกติเนี่ยเรารวบเวลาเข้ามาซึ่งก็จะโหดน้อยกว่าสมัยก่อนนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ IF นะส่วนเรื่องของอาหารเนี่ยนะฮะผมหลักการผมแบบนี้นะมื้อไหนที่พลังใจดีอาจจะเพิ่งออกกำลังกายมาหรือว่านอนมาเต็มอิ่มเนี่ยก็กินอาหารให้มันคลีนๆไปเลยเพราะว่าเราจะรู้สึกไม่ทรมานเลยกับการกินอาหารคลีนเวลาพลังใจดีเวลารู้สึกเราพลังใจเข้มแข็งนะครับ วันไหนที่แบบเหนื่อยโทรมแบบพังมากอะไรเงี้ยก็อนุญาตให้ตัวเองกินขนมได้บ้างนะฮะแล้วก็อนุญาตให้ตัวเองกินของที่อยากกินบ้างนะครับแต่ก็ต้อง balance สองอันนี้ให้ดีคือผมคิดว่าหลักการของมันก็คือว่าอย่าสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งนะส่วนตัวรู้สึกแบบนั้นคือการสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถทำได้อย่างยั่งยืนนะครับผมเองตอนนี้ทำธุรกิจอาหารด้วยเพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นจะต้องชิมอาหารเยอะอาจจะฟังดูเหมือนข้ออ้างแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เลยรู้สึกว่ามันต้อง balance เรื่องนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆทำอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับไม่ฝืนจนเกินไปแล้วก็สำคัญมากคือผมพยายามทานอาหารให้หลากหลายหลักการที่ผมอ่านมาจากหนังสือเรื่องของโภชนาการที่ว่าเขาบอกว่าคนสมัยก่อนเนี่ยมีโภชนาการที่ดีมากช่วงก่อนปฏิวัติเกษตรกรรมก็เพราะว่าคนกินอาหารหลากหลายนะครับคือเจออะไรวันนั้น จับสัตว์อะไรได้หรือว่าไปเจอต้นไม้อะไรก็กินนะก็ทำให้โภชนาการหลากหลายผมคิดว่าหลักการนั้นก็นำมาปรับใช้กับชีวิตเราในปัจจุบันได้เช่นกันนะครับอย่างไรก็ดีทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับถ้าใครอยากทำ IF ถ้าใครอยากทำอะไรเนี่ยขอให้ปรึกษาคุณหมอก่อนเสมอนะครับเพราะว่าบางทีมันไม่เหมาะกับทุกคนนะครับแล้วก็เรื่องอาหารเป็นเรื่องเฉพาะตัวมากนะแล้วส่วนตัวผมเป็นคนชอบกินนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับก็เลยอยากจะทำให้มันใช้คำว่า balance กันไม่โหดร้ายจนเกินไปครับ